สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ คลิปนี้ดูได้ทั้งราศีและลัคนานะคะ แล้วก็ เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ชาวราศีมังกรในช่วงเดือนมีนาคมต้องบอกว่า เป็นช่วงที่เจ้าชะตาเนี่ยช่วงนี้คุณกลัวความยากจนนะคะ กลัวในเรื่องของการไม่มีเงิน ไม่มีทองมาใช้ หรือเป็นช่วงที่คุณต้องบอกว่าการที่คุณกลัวในเรื่องของการเงินการทองจะไม่มีมาใช้เนี่ยมันเป็นข้อดีของคุณนะ เพราะว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะคิดแต่เรื่องความร่ำรวย คิดแต่การสร้างเงินคิดนึกเขาเรียกว่าเป็นช่วงที่นึกถึงความร่ำรวย นึกถึงเงินทอง นึกถึงรายได้ หรือนึกถึงผลประโยชน์ต่างๆ เรื่องการเงินการทองเป็นหลัก นั่นหมายความว่าชาวมังกรคุณจะพยายามที่จะถีบตัวเอง หรือพยายามที่จะผลักดันตัวเอง หรือพยายามที่จะให้ตนเนี่ยเข้าไปศึกษาเรียนรู้ อะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวกับเงินทอง เช่น ศึกษาในเรื่องของการลงทุน ศึกษาในเรื่องของการบริหารจัดการทางการเงิน หรือศึกษาในเรื่องของช่องทางออนไลน์ในการสร้างเงิน ช่องทางอะไรก็ได้นะคะ คุณมีโอกาสที่ได้ศึกษาช่องทางในการทำเงินเพิ่ม ต่างๆเกิดขึ้น แล้วก็เป็นช่วงที่ดาวการเงินเนี่ย ในช่วงเดือนนี้คุณจะไม่ขาดเงินนะ เป็นช่วงที่จะมีเงินให้ได้ใช้จ่าย แม้จะมีความกังวลก็ตามว่ามันจะไม่มี แต่จริงๆแล้วคุณจะมีเงินเข้ามาให้ได้ใช้จ่าย การเงินไม่ขาดไม้ไม่ขาดมือ จะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ย จะคิดแต่ถึงความร่ำรวยเป็นหลัก เป็นไปได้ว่าช่วงนี้คุณจะพัฒนาตนเองในด้านของการเงินการทอง พัฒนาในด้านของการหาเงินหรือพยายามที่จะคิดช่องทางในการสร้างเงินด้วยตนเองมากขึ้น เช่นคุณไปเสพข่าวหรือไป ดูนักวิเคราะห์ต่างๆ เกี่ยวกับการเงินการทองนะคะ แล้วก็เอามาปรับใช้ในของตัวเองนะคะ มีโอกาสที่จะมีช่องทางในการทำมาหากินเพิ่ม มีรายได้เพิ่มเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ เรียกได้ว่ามีความสามารถในการหาเงินเข้ามาอย่างแน่นอนนะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ หรือจะแปลว่าคุณหาเงินเก่ง จะเป็นช่วงที่คุณจะหาเงินได้มากขึ้น แล้วก็หาเงินเก่งขึ้นด้วยตัวของตัวคุณเองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของรายได้อื่นๆก็จะมีเข้ามา เช่น ถ้ามีรายได้อยู่ช่องทางเดียวมีโอกาสที่จะมีรายได้เสริม รายได้พิเศษ หรือมีรายได้อื่นๆนอกเหนือจากงานที่คุณทำอยู่ก็ได้นะคะ เป็นช่วงที่คุณจะขยันนะคะ ช่วงที่จะขยันศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ขยันในการทำมาหากิน ขยันในการหาเงินรวมไปถึงคุณจะ โฟกัสหรือตั้งเป้าไปที่การเงินการทองเป็นหลักด้วยเช่นกันนะคะก็คือสติปัญญาหัวคิดต่างๆเนี่ย ก็จะ เทไปที่เรื่องเงินเรื่องทองอย่างเดียวมุ่งเน้นไปที่การศึกษาเรื่องของการเงินการทองด้วยเช่นกัน ต่อมาดวงยังบอกอีกว่าชาวมังกรมีโอกาสนำเงินไปลงทุนในด้านของหลักทรัพย์เช่นมีเงินไปซื้อบ้าน ซื้อสินทรัพย์บางอย่างซื้อที่ดินก็ได้ หรือ คุณมีแนวโน้มที่จะนำเงินที่มี ไปแปลงเป็นสินทรัพย์ แปลงเป็นอสังหาริมทรัพย์โดยเช่นกัน นะคะเช่นบ้านที่ดินอาคารร้านค้าสถานที่ ก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะคะหรือท่านใดเนี่ย หรือท่านมีหัวคิดในการที่จะ ทำ สินทรัพย์บางอย่างแล้วให้คนเช่าอย่างนี้ด้วยเช่นกันเป็นไปได้หมดเลยนะคะเพราะว่าคุณจะมี การพัฒนาตนเองแล้วก็ มีองค์ความรู้มากขึ้นในเรื่องของเงินทองไม่ขาดไม้ไม่ขาดมือนะคะต่อมาในเรื่องของเพื่อนมีโอกาสได้มิตรภาพใหม่ๆสังคมใหม่สภาพแวดล้อมใหม่ๆเกิดขึ้น มีเพื่อนดีๆเข้ามามิตรภาพดีๆเข้ามาหรือคุณได้รับการสนับสนุนจากมิตรภาพที่ดี นะคะใน มีโอกาสที่เจอคนที่ดีเจอเพื่อนที่ดีแล้วกันนะคะส่วนเพื่อนคนไหนที่เคยมีปัญหาเคยขัดแย้งหรือเขาดูแล้วเขาเป็นคนไม่ดีเนี่ยเขาก็จะ กลับมาเป็นมิตรกับเราไม่เช่นนั้นก็จะแปลว่าเขาจะมีเหตุให้ห่างเหินจากเราไปเองด้วยเช่นกันนะคะตามดวงที่โชว์มา ต่อมาดวงยังบอกอีกว่า ชาวราศีมังกรเนี่ย ต้องบอกว่า ในเรื่องของเงินเนี่ยนะคะ ห้ามไว้ใจคนอื่นหมายถึงว่าห้ามไม่ใครหยิบยืมเงินเด็ดขาดนะในช่วงดังกล่าวเนี่ย มันจะมีคนใกล้ตัวหรือใครเนี่ยที่คุณรู้จักเนี่ยเขาจะมาขอยืมเงินคุณเขาเห็นว่าคุณมีเงินมีทองเขาจะมาขอยืมเงินคุณไม่ทางตรงก็ทางอ้อม รวมไปถึง คุณมีโอกาสที่จะมีคดีความทางการเงินหรือถูกโกงเงินได้ถ้าไม่ระมัดระวัง คดีความดังกล่าวจะเป็นคดีความทางการเงินหรือคดีความเล็กๆน้อยๆก็ได้ แต่โดยภาพรวมเนี่ยจากดวงดาวที่โชว์มาเนี่ยหมายความว่ามีโอกาสมีเรื่องให้ขัดแย้งทางการเงินกับใครบางคนหรือมีการขัดผลประโยชน์ทางการเงินกับใครบางคนเกิดขึ้นถูกโกงเงินมีคดีความเกี่ยวกับเงินเงินทองทองด้วยเช่นกันจะเป็นในรูปแบบนี้นะ ต่อมาถ้าพูดถึงในเรื่องของ อีกมุมนึงเนี่ย จะแปลว่ามีโอกาสเจ็บป่วยนะคะคุณมีโอกาสเจ็บป่วยหรือมีเรื่องให้เสียเงินไปกับการดูแลตัวเองเช่นเสียเงินไปกับการหาหมอซื้อยารักษาโรคอย่างนี้ ด้วยเช่นกัน แล้วก็ต่อมาเนี่ยสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับโรคเครียดโรคซึมเศร้า แล้วก็กระดูกข้อต่อเส้นเอ็นปวดหลังปวดเข่าให้ดีนะคะชาวราศีมังกรเนี่ยดวงชะตาโชว์มาว่าในเรื่องของความรัก ความรักคนโสดนะคะต้องบอกว่าคนโสดความรักเนี่ยคบหาใครในช่วงนี้ความรักยังไม่โดดเด่นเท่าที่ควร มีโอกาสที่จะ คุยกับใครดูใจกับใครอยู่มันมีโอกาสที่จะมีเรื่องให้ต้องเดือดร้อนจากคนคนนั้นนั่นหมายความว่าถ้าคุณมีคนคบหาอยู่นะคนโสด มันจะมีเพศตรงข้ามบางคนนำความเดือดร้อนมาให้กับคุณคุณจะมีเรื่องเดือดร้อนจากเพศตรงข้ามหรือเพศตรงข้ามคนนี้นำสิ่งไม่ดีมาให้กับคุณนะคือแบบคบหากันแล้วคุยกันแล้วมันปวดหัวมีเรื่องให้ปวดหัวตลอดเวลาอย่างนี้ก็ได้ เป็นไม่ได้ชาวราศีมังกรถ้าให้แนะนำ อยู่แบบโสดๆไปเลยในช่วงเดือนมีนาคมนี้จะดีกว่านะคะเพราะคุณมีโอกาสที่จะมีความเสียหายจากเพศตรงข้ามหรือถ้าคบหาดูใจกับใคร คุณอาจจะเป็นตัวเลือกสำหรับเขาด้วยเช่นกัน ต่อมาคนมีคู่ คู่ครองคนรักมีโอกาสเจ็บป่วยนะคะชาวราศีมังกรคนรักเจ็บป่วยสุขภาพคนรัก ไม่ค่อยดีอย่างนี้ด้วยนะคะแล้วก็ คุณมีโอกาสที่จะมี ปัญหาในด้านของความรัก เกิดขึ้น อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆจนลามเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้นะคะเพราะว่าดวงว่าจะมีปัญหาคู่ครองคนรักหนักมากถึงขั้นขาดความสัมพันธ์ก็ได้หรือ มันมีโอกาสที่จะมีคู่ครองคนรักของคุณเนี่ยนำความเดือดเนื้อร้อนใจบางอย่างมาให้กับคุณไม่ทางตรงก็ทางอ้อมคุณจะมีเรื่องเสียหายเพราะคู่นำความวุ่นวายใจมาให้อย่างนี้ก็ได้หรือมีเรื่องเสียเงินไปกับคู่ก็ได้นะดวงโชว์มาในลักษณะนี้นะคะ ถ้าความรักสำหรับคนมีคู่ในช่วงนี้ก็อาจจะมีปัญหาให้ประคับประคองกันไปให้ดี นะคะ แล้วก็ดวงเนี่ย ต้องบอกว่าชาวราศีมังกรท่านใดที่ ต้องระวังเรื่องของเงื่อนไขสัญญาต่างๆที่สำคัญกับคุณ มันมีโอกาสเงื่อนไขสัญญาบางอย่างไม่เป็นไปตามที่คิดผิดสัญญา แล้วก็ในเรื่องของผลประโยชน์เกี่ยวกับเงินทองต่างๆต้องระมัดระวังมีโอกาสถูกหักหลังเรื่องของการเงินการทองเกิดขึ้นได้นะคะฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้สวัสดีค่ะ